สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขุสุคนจ้า
ขาย
ขายจักสอบ
สิบ
ขายจักสอบ
สิบสอง
ฮะ
สิบสอง
คือขายหน่อยเถอะ
ขายหลาย
เหลือจักสอบแบบนี้
เจ็ดสิบ
เอาไว้เจ็ดสิบปู สกินเบิร์ดบ่เจ็ดสิบ
แล้วขายอีก
<laughs>
เอาขึ้นไปเรื่อยๆมันบอกคือ
กำลังขายข่าวอยู่จ้ะพี่น้อง
เรื่อง เรื่องมันอากาศมันออกมานอนเลยมันก็
โอ้สับสีอบแล้วตึงเฮือนสับอบพอแล้ว บรรยากาศกระเซ็ดก๋วยเตี๋ยวกินจ้า ข่าวกับกิโลละเจ็ดบาทพี่ดอกเอ้ยเห็ดหน้าเมื่อสิตายขายได้บดจุบขาเมื่อยซ้ำ
แม่ซื้อไฟฟ้า
ตะสบายดีป่ะลุงด้วยล่ะ ตะ มานี่
อยากได้รถไฟฟ้า ไปป้าลุง อยากได้รถไฟฟ้า
ขี่มาเป็นสิอยากได้รถไฟฟ้าคันละเป็นหมื่น
สบายป่าลุง
เฮียทักกะเฮียปหนึ่งสิอยากได้รถไฟฟ้า เฮียเก่งๆตี้รถตั้งคันละเป็นหมื่น จักรจัดไฟฟ้าพี่ดอกเอ้ยคันละเป็นหมื่นอย่างน้อยๆไม่ใช่อยากให้ขับ อันตราย
ไปดีพี่น้อง
พี่น้อง กำลังสิเห็ดน้ำต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว
ก็บ่ได้เว้า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนาะ
มื้อนี้ฟังได้
เตี๋ยวเนื้อตุ๋น
อดบ่ทน
พี่น้องมันมีอย่างนี้มันคือกรอกกระเดียเทนะ
ไอ้เอ้ยอะ
ใบเตยอันนี้ใบ
ฟังน้องก่อน
ใบหม่อนพี่น้อง
ใบมอน
ตอน
กับ
เขากำลังต้มน้ำซุปมีรากผักชีมีใบ
น้อง
รากผักช
เตยใบหม่อน
ี
ปอซอ
กระดูก
รากขึ้นช่าย
กำมัง
แมน
กับกระดูกงัวพี่น้อง
ที่ฟังบ่
อย่าป่าไปอาบน้ำลงไป
ไปอาบได้ไหมน้ำหนาวได้ประดึกนะ
เอาไปเถอะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
มื่อนี้ฮัสิเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวพี่น้องไม่ได้กินโดนเห็ดกินเองจ้าไม่ได้ซื้อนะจ้า
น้ำตก
เพราะว่าเขาก็เคยเป็นพ่อครัวแม่ครัวมาก่อนนะจ้าพี่น้องใส่ใบหม่อนเพิ่มความนัวใส่อันนี้ไปน้ำใส่อันนี้ไปน้ำมันจะสินัวใส่อะไร
ผงนัวพี่น้อง
เอามาดูก้านหนึ่ง พี่น้อง
ใส่เบิร์ดนี่จะว่า
ใส่ความนัวลงไปก่อน
ใส่เบิร์ดนี่จะว่ามวนมันจะ
ก้านเดียวก็พอแหละพอเด็กน้อยกินน้ำ พี่น้อง
อย่างเดียวก็เมาเด้อน้ำหน่อยน้อย
บ่มาโอ้ เขาต้มหม้อน้อยๆเปิดอัมบาลาใส่ที่เราเป็นกำผมหมัดเป็นจุกหุ่นเวลาจะเป็นอย่างคะแนนจะหูดกินใบมัน คะแนนจะหูดกินใบมันเนาะพี่น้องเนาะ คืออีสีมันหูดกินใบมันเนาะเนี่ยมันเมาเนาะ
ใบซี
นี่ครับกำลังต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะวันนี้เสนอก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะจ๊ะพี่น้องบ่ได้กินโดนเลยพักกันเห็ดกินจ้า
เมื่อวานนี้เขาก็ขางัวเนาะ สบายดีพี่น้องเนี่ย
แล้วให้แล้วหน้าแล้วก็เข้ามาอยู่บ้านแล้วพี่น้อง
เนี่ยกันมีพูดละห้าร้อยพี่น้องทั้งกระดูก ทั้งกระดูกทั้งซีน
ห้าร้อยกับ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนี้นะ
เออเบิร์ดนี่แหละห้าร้อยบาทผูกทั้งกระดูกอีก
กระซ้ำสองโลและโลหนึ่งกับสองร้อยแปดสิบ
เนื้อขาลายเอาไปตุนกันมันชีบะเหนียว
เนื้อกระตุนใส่กันเลยบ่
ใส่ลายจังหอม
บ่
ทั้งเนื้อทั้งกระดูก
พี่น้อง กำลังสิ เห็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นกินแรงวันนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวโดนเส้นซื้อมาละ
ใช่ไหม ว่าจะใส่ลายก็ได้ เครื่องปรุงใส่แต่นี่ก็หอมแล้ว
พอแล้ว
ไม่ได้ขายว่าเขา
ขาย
เออเขากำลังเราถามราคาตัว
โลเท่าไหร่
นี่จ้ะไม่เลย
มาไม่มา
เขามาตะเวนแล้วเขาสุบอยู่
ภาษาระเบิดกันโลกกัน
เขาสิมาซื้อข้าวพี่น้อง
บอกเขามาเลยเด้
เก็บไว้ซื่อๆ
พี่น้อง
คงบ่ได้เต็มเนาะ
เริ่มเดือดแล้วจ้าใส่ยังไปเนี่ยเนี่ย
ดีใจน้ำตาล
น้ำตาลนี่
ที่ว่า ขายคงนะคะมีแต่สอบแบบ
ข้าวสิบสองเป็นเงินสองพันโอ้ย
เจ้าหั่น
กิโลละเจ็ดบาท
สอบแบบนี้เดี๋ยวใด
จริง
บอ
เจ็ดบาท
อันนี้ยังว่าสอบชำตุกคิดว่า
ข้าวละกิโลละเจ็ดบาทพี่น้องเอ้ยผสมเห็ดเมื่อยนะปีหน้าบ่ให้เห็ดแล้วจะเห็ดมัน
คันไปขายให้โกมนะโลละโลละเจ็ดบาทเขาเก่า
ค่อยกลมนะค่อยติดเข่าเก่าได้ความเบาของเขาเก่านะเจ้าคิดดึงดู
ใส่แป้งนัว แป้งนัวจ้าแม่ค้ามันก็ต้องมีหักเหลี่ยมหักโกดบ้างแหละ
เจ้าคิดเบิ่งดูสิบหก สอบเข่าเก่าโลละ
เขาก็เก่งตาซิ่งเอาน้ำแหละ
เจ็ดบาทคือกันเนี่ยได้สามพันสองสามพันสามได้สามพันสาม
ใส่เกลือ
ตามลุงเจ้าเด้อบ่เสือนะ
ใส่เกลือลงไปจ้า
ขายอันนั้นเบิ้งเลย ก็นั้นเลยตะกี้ว่าสิขายกว่านี้อยู่ได้ค่ะเบิ้งก่อนค่ะเลย
เกลือ
เบิ้งอันสิ่งเจ้านั้นอยู่กู
เราบีเป็นมาซื้อมาบอก
กำลังเตรียมผักกินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้องจ้า
สบายดีพี่
นี่จ้า
ละเล็กไร
น้อง
สบายดีจ้ะพี่
โอ้ยเจ็บตีนเด้
โอ๊ย อันนี้ก็ได้
ได้คัดใหม่ยังเดี๋ยวก็ไปล้างน้ำแล้วก็ตายอีกซื้อมาเท่าใดได้เด้อ บ่หายหอบตลาดปากซองพูดว่า
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นง้อเอ้ยกูเลยว่าพี่สร้างเฮ็ดเพิ่นปัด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 
เพิ่นก็ไปเห็นมันมีห้านขายแท้แล้วนะ ว่าอึดและห้านขายเนาะ
ไปเบิ่งดูคือเสียงรถมาบ่จัน
อันนี้ก็ ผสมเครื่องปรุงอยู่นะจ๊ะ
เออเสียงอย่างก็คือ
พี่น้องก๋วยเตี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้องแซ่บแท้แน่นอนเข้มข้นขนาดพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด้อจ้าหอมเนื้อพี่น้อง เครื่องปรุงก็หลายโอ้ย ควันอันนี้ก็คือผัดคะน้า
มันดำออกบ่ตักไม่พอจริง
โอ้ยสุดละมุนวุ่นวายพี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนี่น้ำซุปกำลังปรุงถั่วไปถั่วมาแล้วก็ไปนั่งกินผักรวมกันพี่น้อง น้ำซุปลูกชิ้นอยู่
พี่น้อง
ฟ้าน้ำซุปเนาะ
นี่
กระดูกพี่น้อง
แล้วก็ดูไปกินน้ำซุป
ใบยกระ
ผักล้วน
ไม่จ้า
โอ้จะมาลม
แล้วก็ผัดผัก
กินให้หมดนะจ๊ะ
หนาวเป็นคอยเงี้ยเงี้ยเถอะเด้
ว้าหล่นถ้วยบักใหญ่พี่น้อง
เบิด
หล่นถ้วยบักใหญ่
ของหมักพี่น้อง
เอามึงไปซื้อเส้นนี้มาไว้ให้พ่อมึงเองเอา
โมโห
บ่บ่บ่
ทางนั้นก็
เป็นเดียวเด้
บ่เราบ่กินเส้นเสียแล้ว บ่เอาเตียง
ลวกเส้นกันอยู่พี่น้อง
แม่ไปซื้อใหม่นะ
เออเออ
เอาแล้วข่อยไปกิน
เบิดแล้วนี่น่ะเนี่ย
ลักษณะ
น่ะเจ้าบักแฮป
สองห่อนะเบิดเลย
มันบ่พอ
ไปซื้ออะไรละเอาสิบห้าบาทนะ
มีน้ำแดงๆนะ
เลือด
น้ำยังน้ำแดงๆ
น้ำอันนั้น
ซอสพริก
น้ำน้ำแดงแดงแดงอ่ะ
เออซอสพริกนะเขาก็เนาะเอา
ซอสพริกเขาเบิดหรอบ่
ก็บอกบ่ได้เห็นหยังบ่แม่น
มี
เออ
บ่ซอส
เถื่อ
ก็ว่าขวดหนึ่งวันเห็ดนี่จักเถื่อ
จะมีเถื่อบ่เป็นไร
บ่มีเออสวงพริก
พี่น้องลงมือเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ดีจ้าพี่น้อง
สบายดีป่ะ
สบายดีจัง
สบายดีจ้า ผักก็เยอะ
มื้อนี้ครับกัเสนอก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้าพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วก๋วยเตี๋ยวบ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย แบบนี้ก็สิกินแล้วเด้อจ้า
เอออย่างเงี้ย
อันนี้คือผัดคะน้ากับเอเกาเหลานางนางสิกินข้าวเด็กๆกินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้อง
เอายังว่ามันบ่ครบ
นี่ ผักยั่วๆจ้า ทางลาวกินก๋วยเตี๋ยวเพอกินก๋วยเตี๋ยวพอสิกินใส่ผักหลายๆแล้วก็มีกะปิมีมะพริกดิบคุยกะปิพี่น้องเอกลักษณ์ของเฝอลาวนะจ้าพี่น้องจ๋า ผักก็มี ผักหอมลาบผักผักหอมกับผักกันแก่เนาะ
แซ่บพี่น้องผักหลายแซ่บ
สะระแหน่
ผักหอมกับผักกันแก่ก่ำ
มาต่อ อันนี้ก็ยังวะ
แก่ออกได้ตอกมันนะผักหอมนะ
ปัดปู โมเมนข้าวทองข้าวตอง อืม
ผักกอง
ผักข้าวตองมาซะโอ๊ยมาไปได้มานั่นนะ อีได้นะ
บ่ปิดแล้วชุมเพิ่นทำมันบ่ปิดได้หั่นเนาะ
พี่น้อง มาเด้อจ้ามากินเพอน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆนัวๆจ้า กินอยู่ในเฮือนนั่นแหละพี่น้อง
ไปเห็นเราไหมแม่
ข้างๆสิแต่กระสอบเข้าแต่กระคายไปแล้วแหละเหลือซ้ำนี่เหลือประมาณเจ็ดสิบสอบพี่น้อง ได้ข่าวประมาณร้อยสามสิบ ขายหมดแล้วจ้าโลละเจ็ดบาท ข้าวก็ตกราคาตกก็ได้พี่น้อง อยู่ไทยโลละห้าบาทไปแล้ว
ครับ
ฟังในข่าวดอก
แม่เดี๋ยวสิพ่อ
นางน่ะสิกิน
ยำมาให้ลุงมา
ไอ้นี่พี่น้องผัดเอคะน้ากับเกาเหลา อากาศก็เย็นเย็นนี่ลมพัดวงวงเย็นแห้งเลย ไปตานอนดีแท้แมลง อาบน้ำแล้วบ่แฮบ
ติยังมาไม่ลูก
เราไม่ได้อาบน้ำเสนอมาเลย
มันอาบเลย มันหน้าเลยนี่บ่ได้หยังเลย
เฮ็ดไทย
แฮป
อุ้ย
สู้เลยแฮปเท่า
ว้าเพิ่นคือแต่งตัวหล่อบ่นี่เฮ้อ
เท่าต้องรับดอกหลายเลย
ฮะ
ฮะ
อ้ายพักมาแต่นาพี่น้องเราไม่ได้ใส่เห็ดไข่ก็ได้หลายแท้
ไม่ได้ตกลูกเลย
บอกเออพอดีป่นนี่นะ
อุ้ยกับลูกเขาไม่ได้ไปเบิ่ง
พอดีป่นงามๆยังออกเสยเราเห็ดไข่นะเนาะ
เบิ่ง ไป
อุ้ย
ว่าเห็ดไข่ยังออกมันซุ่มมันนี่บ่
โอ้ให้ดูหน้าท้องดอกใหญ่ทำไป
เอาผมไปเบิ่ง
พอดีตำป่นไว้ตำป่นมาอื่นมีแต่ดอกงามๆ
บอกความไปเติมเด้อเด้อเด้อ
ไปนั่งกินข้าวไปไป เห็ดเพื่อกันไปนะไปตำมืออื่นไปเนาะ เห็ดไข่สวยๆ
แฮมแนมเฮ็ดเพื่อง
เห็ดไข่เห็ดไข่จ้ายังออกอยู่เนาะเห็ด
เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง
ลูกชายก็บ่ได้สนใจยังเล่นรถจะได้ละจ้าบ่กินบ่เข้านะคะ
เมื่อตัวนี้นะ
น้ำดอกใหญ่ของเขา
มันดอกใหญ่อยู่นี่ตัวนี้เป็นดอกใหญ่ตัวนี้เป็นดอกน้อย
เมื่อล่ะ กดออกไปก็เอาตีนยันเอาเนี่ยมันก็มุ่นหรอกว่ะ
มันจะมันเห็นหมุนมันละเบ้ย
มึงเห็นยังไงมันเขาไอ้เขา
มาเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้เขากำลังลงมือกินก๋วยเตี๋ยวกันลูกชายละเขาก็บ่กินบ่กินแต่ละ
ที่
บ่ตะ
ได้รถใหม่เลย
เฮ้อรถแล้วบ่กินบ่
แล้ว
มาหน่อยกินข้าวเลยตะ
มันนี่ก็ไปจูบมาน้อย
เออเพิ่นแพงหมาเพิ่น
มันไปอีกหมาเลย
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ได้ไปปักซองนะ
ก็ยังเข่ามันคือกองมันเลยล่ะ
เอาไปเพื่อน
มันได้เลี้ยง
ฮะ
เอาไปเพื่อน
เราขึ้นไปยัง
มันหกเลย
เอามา มันเป็นอะไรมากเลย
สิเป็นหยังข่าวซ้ำนี่ซื่อ
มันที่ว่าขายเหล้าเหล้า
เห็นหัวคนไหนก่อน
จะไปขาย
พี่น้องจ้าพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องกินข้าว
ของ
รักษา
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่เสนอคำว่าก๋วยเตี๋ยวแต่นางบ่กินดอกว่านางน่ะสิกินข้าวเนาะกินก๋วยเตี๋ยวบ่แล้วข้าว
เอาดิ เอาเดี๋ยวของไว้ก่อน
ก็กินกับครอบครัวพี่น้องมาเบิดสุคนมื้อนี้
เทศมันบ่ทันไม้มันบ่มันบ่เถอะ
เป็นนั่นนี่ละจ้า ก๋วยเตี๋ยวยั่วๆจ้าพี่น้อง
พื้น
เอาเอาไม้ห้องแล้ว
ผักเยอะๆ
ทั้งขางทั้งเอวใส่ไม้เบิดนะ
นี่จ้ะ
ใส่ ว่าจะเข้าใส่ปูนมันมึงว่าปูนบ่ชื่นบ่ออกเขาไว้
เขาใส่กระสอบไว้แล้วสิเป็นหยัง
ไม้ห้อง
ไม่เป็นยัง ไม่ห้องแล้ว
ไปไกลเอาไว้เป็นปีไงมันเป็นไง ให้มาเอาไม้ห้องทำพื้นเลย
บอล
พี่น้องก็สักก็ฝากประกาศว่าสัญญาณจะไปกินข้าวละจ้า
อืม
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องสบายดี
อ
สบายีป้าลุง
อืม
อืมกูจักแน่